นี่เธอดู วันนี้นะมีซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่มาด้วย
ไอ้เรื่องนี้พี่ดูอย่างสนุกโคตรสนุกเลยดูได้ EP แรก
จริงเหรอ อ้าวจริงเหรอ
พี่รีบไปดูเลยนะพี่หลิงเดี๋ยวหนูจะได้ดูพร้อมกัน
สาว
ได้
และมองพร้อมกัน
ๆวันนี้รู้เปล่า วันนี้วันอะไรรู้เปล่า
วันอะไร
งงงงงก็วันเงินเดือนออกไง
เฮ้ยจริงด้วย
เราไม่รู้สิเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเลี้ยงกันว่า
เดี๋ยวฉันเช็คก่อนนะ
ที่ร้านสุกี้น้องหมวยเล็กเนี่ยโอ้โหเด็ดมากบอกเลย
ได้ฉันว่างวันนี้ตอนเย็นนะ
เออฉันก็ว่างอยู่
เอ้าเฮ้ย ทำไมเงินเดือนถูกหักอ่ะ
เฮ้ย สิ
เอ้าเดี๋ยวฉันเช็คของฉันก่อน
อ๋อดูของตัวเองก่อนนะ
แบบ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เออใช่
นี่ของหนูก็ด้วยอ่ะเงินเก็บที่จะซื้อ iPhone 18 ชั้น
อยู่ๆโรงงานจะมาหักค่าจ้างพวกเราแบบเนี้ยฉันว่ามันไม่ถูกต้องนะ เราไปยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงานกันดีกว่านะ
ไหนๆก็ไหนๆละเราไปจัดตั้งสหภาพแรงงานไหมจะได้คุ้มครองสิทธิ์ของลูกจ้างด้วยใครเอาบ้าง
ฉัน
ฉันด้วย
ไป
บอสคะบอส
เอ้ยเข้ามาทำไมไม่ให้ซุ้มไม่เสียงตกใจหมดมีเรื่องอะไรวุ่นวายจริงๆคุณนายมาหรือ
โอ้ยบอสคุณนายเขาไม่ได้บุกมาเฝ้าบอสถึงที่โรงงานหรอกค่ะ
แล้วรีบขนาดนี้มีเรื่องอะไร นะถึงได้ไม่เคาะประตู
ก็ตอนนี้กลุ่มลูกจ้างที่บอสให้หักค่าจ้างเอาไว้เขาไปยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานและมีการจัดตั้งสหภาพแรงงานด้วยนะคะบอสแล้วอย่างเงี้ยบอสจะทำไง
เฮ้ยวุ่นวายจริงๆเลย ไปดำเนินการเสียให้เสร็จเด็ดขาดตัดไฟเสียแต่ต้นลม เลิกจ้างมันเสียให้หมด
ค่ะบอส
ทั้งไอ้พวกที่ไปยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงาน และไอ้พวกที่จะไปเริ่มก่อการจัดตั้งสหภาพที่จะมาต่อสู้กับผมอ่ะ เข้าใจไหม
รับทราบค่ะแล้วบอสจะจ่ายค่าชดเชยและค่าตกใจให้ด้วยหรือเปล่าคะ
จ่ายไปตามสิทธิ์ ให้มันจบจบไปเสียจะได้ไม่วุ่นวายกับผม เข้าใจไหม ผมมีธุระต้องคุย เข้าใจ
ได้ค่ะ
เชิญแล้ววันหลังเข้ามาเคาะประตูเสียด้วยนะเข้าใจไหม
ค่ะบอส
วันนี้เราไปคาเฟ่กันปะ
เออไปเฮ้ยประกาศอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
เอ้า ประกาศเลิกจ้างหรือว่า
เฮ้ยไหนดูซิ มีชื่อฉันด้วยอ่ะ
เฮ้ย มีชื่อผมด้วยอ่ะ
เฮ้ย ของที่ F ไว้ทำไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รอด
ตายแล้ว
สังหรณ์ใจอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ หรือว่าเพราะว่าเราไปยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานอ่ะ
หรือว่าที่เราไปจัดตั้งสหภาพแรงงานวะ
แล้วเราทำยังไงดีวะ
แต่เราใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะกลับถูกไล่ออกซะงั้นอ่ะ
เออ
เราทำยังไงกันดีล่ะ
การใช้สิทธิขั้นพื้นฐานโดยชอบด้วยกฎหมายแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน หรือการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงาน เมื่อถูกเลิกจ้างด้วยเหตุดังกล่าว อาจยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ เพื่อให้พิจารณาวินิจฉัยว่าเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรมหรือไม่
คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์มีอำนาจหน้าที่หลักในการวินิจฉัยคำร้องเกี่ยวกับการกระทำอันไม่เป็นธรรม อันเป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับการคุ้มครองลูกจ้างที่ใช้สิทธิโดยชอบด้วยกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานหรือแรงงานสัมพันธ์หรือต่อศาลแรงงานมิให้ถูกเลิกจ้างหรือกระทำการใดๆ อันอาจเป็นผลให้ลูกจ้างไม่สามารถทนทำงานอยู่ต่อไปได้ ซึ่งได้บัญญัติไว้ในหมวด 9 มาตรา 121 ถึง 123 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช 2518
อ๋อ เรามีกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองพวกเราอยู่ด้วยนะเนี่ย เรามีทางออกแล้ว
มาเลิกจ้างกันแบบนี้เข้าข่ายที่จะเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรมแน่ๆ เราไปปรึกษาเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์กันดีกว่า
ไป
บอส บอสคะบอส กลุ่มลูกจ้างที่เราเลิกจ้างไปไปยื่นคำร้องกล่าวหาว่าการเลิกจ้างของเราเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรมกับบอสเนี่ยค่ะ
อ้าว แล้วทำไมคุณไม่บอกผมว่ามีเรื่องการกระทำมันไม่เป็นธรรมอยู่ด้วย
หนูก็คิดว่ามันจบเรื่องแล้วในเมื่อบอสก็จ่ายเงินตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานไปจนครบหมดแล้วนี่คะ
อ้าว ดูสิมันจบที่ไหนกันล่ะเนี่ย จบเฮนะเสีย หาแต่เรื่อง ปวดหัวไหม่ล่ะทีเนี้ย ฮะ อ้าวเอกหาอะไรอร่อยๆกระแทกปากแก้อารมณ์เสียกันหน่อยเว้ย ไป
แม้การเลิกจ้างจะจ่ายสิทธิประโยชน์ต่างๆ ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานแล้ว ลูกจ้างสามารถใช้สิทธิยื่นคำร้องในเรื่องของการกระทำอันไม่เป็นธรรมได้ โดยไม่ถือเป็นการใช้สิทธิซ้ำซ้อน จ่าย แต่ไม่จบนะคะ รู้ไว้สักนิด จะไม่ผิด unfair ค่ะ